ที่พระองค์ทรงเตาฟีกและฮิดายะห์ ให้ผมได้มีโอกาส มาคุตบะห์ สัญจร ในนาม คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ในวันนี้ ซึ่งผมมีภารกิจ อย่างที่ท่านอิหมัมได้เรียนแล้วว่ามีภารกิจมา อบรม2 วัน ที่โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์36นะครับ วันนี้เป็นการอบรมวันที่2ในก็มาแล้ว คิดถึงคนกำมะลา ก็ถือโอกาสตรงนี้ แวะมาเยี่ยมเยียน พี่น้อง ให้คิดถึง ท่านประธานอิสลามจังหวัดภูเก็ตนะครับได้ฝากสลามและฝากความคิดถึงมายังพี่น้องชาวบ้านกำมะลาทุกท่าน พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้ ผมขอสั่งเสียพี่น้องผู้รับฟังคุตบะห์ ทุกๆท่านนะครับให้มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้อย่างสุดความสามารถ และให้เราละลดจนกระทั่งเหลือ ในสิ่งที่ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนา เดือนนี้พี่น้อง เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์ ก็คือเดือนที่12ใน ปฏิทินอิสลาม เราก็ได้ทราบข่าวแล้วว่าท่านจุฬาราชมนตรี ได้ประกาศให้พี่น้องมุสลิมในประเทศไทย ได้รับทราบโดยทั่วกันแล้วว่า วันอีดอีดินอัฎฮาในปีนี้นั้น ตรงกับวันเสาร์ที่7มิถุนายน2568นี่คือการประกาศของผู้นำสูงสุดประมุขสูงสุด ในอาณาจักรประเทศไทย ดังนั้นเราในฐานะผู้ตาม การตามผู้นำคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดพี่น้องครับ ผู้นำได้ผ่านการวินิจฉัย ผู้นำได้ผ่านการตรวจสอบ โดยกับบรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้ และออกผู้กุมกฎเกณฑ์ให้กับพวกเราได้ถือปฏิบัติ พี่น้องที่รักครับ เดือนซุลฮิจญะห์ ก็คือเดือนหนึ่งจากเดือนฮารัม ก็คือเดือนหนึ่งจากเดือนฮารัม หนึ่งในสี่เดือนของเดือนฮารัม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสในกุรอานว่าเดือนนะที่อัลลอฮ์นั้นมี12เดือน ตั้งแต่อัลลอฮ์ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน มีอยู่4เดือนอัรบะอะตุลฮุรุม มีอยู่4เดือนเป็นเดือนฮารัม เป็นเดือนต้องห้าม ที่พี่น้องทุกท่านคงจะรู้อยู่แล้ว คำว่าต้องห้ามในที่นี้พี่น้องครับตั้งแต่เดือนซุลกอดะห์ เดือนที่พี่น้องของเราบรรดาฮุจญาตบรรดาฮุจญะห์ เดินทางลั่งไหลไปสู่มหานครมักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์ เพื่อไปทำภารกิจรูกุลอิสลาม ประการสุดท้ายข้อที่5หากมีความสามารถเดินทางทำไปเลยครับโดยไม่เดือดร้อน พี่น้องรู้แล้ว เดือนนี้เป็นเดือนซุลฮิจญะห์ก็เป็นเดือนฮารัมฮารัมต้องห้ามในที่นี้คือห้ามไรพี่น้อง เป็นการทำพันธสัญญา ในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สงบศึกพักเรื่องการทำศึกสงคราม นั่นคือการต้องห้าม และต้องห้ามในการปฏิบัติสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา ในเดือนต้องห้าม เพราะการละเมิดในเดือนนี้พี่น้องครับจะมี พ้นการคิดความบาปเพิ่มอีกหนึ่งกระทง ทำความชั่วผิดอยู่แล้วแต่ทำความชั่วในเดือนต้องห้ามผิดอีกหนึ่งกระทง นะครับนี่คือศักดิ์และสิทธิ์ของเดือน ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันที่หนึ่งของเดือนซุลฮิจญะห์เราได้รับรู้ไปแล้ว วันศุกร์หน้าจะเป็นวันอารอฟะห์ เรานับการนับเดือนนับวันตามจุฬาราชมนตรี วันเสาร์คือวันรายาอีดิลอัฎฮา ดังนั้นเดือนซุลฮิจญะห์พี่น้องครับเป็นเดือนที่เราบรรดามุสลิมีนบรรดามุสลิมาตนั้นจะต้องเก็บเกี่ยวประโยชน์ คุณค่าของเดือนนี้ให้มากที่สุด เมื่อกี้ผมรีบมาพี่น้องครับเวลามันจิ้มจวนได้ยินอิหมัมพูดว่าวันอารอฟะห์นั้น ให้เราทำการถือศีลอด ถือศีลอดสุนาต สุนาตไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องสุนาตนี่อยู่ในช่วงโปรโมชั่น บวชสุนาตแค่เพียงวันเดียวเราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากคำสัญญาของท่านนบีสัจจะพยากรณ์ถึง2 ปีด้วยกัน พี่น้องที่รักครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะเก็บเกี่ยวนะครับเราประเพณีว่าอายุนั้นเฉียดเฉียดกูโบแล้วแค่แค่ข้าวแล้วเป็นไม้กลายฟังแล้วพี่น้อง เดินก็ไม่ค่อยร้อนแล้วเดินอยากไปหน้าสักหาลบลังสักซี่แล้ว เราสมควรอย่างยิ่งพี่น้องที่เราจะต้อง ส่งเสริมกัน มัสยิดของผมจัดเป็นกิจกรรมประจำปีนะครับ กิจกรรมประจำปีคือการส่งเสริมให้ถือศีลอดสุนัตในวันอารอฟะห์ เป็นวันที่โดอานั้นจะถูกตอบรับสำหรับผู้ที่ร้องขอ พี่น้องของเราก็เดินทางไปทุ่งอารอฟะห์ตั้งแต่เช้าของวันที่9ออกจากทุ่งมีนา เดินทางไปทุ่งอารอฟะห์เพื่อที่จะไปทำการวูกูฟ หลังจากดวงอาทิตย์คล้อย นี่สำหรับคนที่ไปมักกะฮ์เขาทำกันนี่พี่น้อง ข้าวมาทางอารอฟะห์ นั่นคือวันที่ยิ่งใหญ่วันที่บรรดาคนทำฮัจญ์พลาดไม่ได้ อยู่โรงพยาบาลต้องนั่งรถเข็นไปเพราะนบีบอกว่าอัลฮัจญูอารอฟะห์ฮัจญ์คืออารอฟะห์ พลาดอารอฟะห์ถือว่าพลาดรุกุนฮัจญ์ ฮัจญ์นั้นโมฆะพี่น้องที่รักครับ ดังนั้น ที่มักกะฮ์ เขาวูกูฟกันที่ทุ่งอารอฟะห์ เราในฐานะผู้ที่ไม่มีโอกาสอัลลอฮ์ยังไม่ตอบรับโดอาให้ไปมักกะที่เราก็ต้องมีภารกิจของผู้อีหม่านศรัทธาที่อยู่ในภูมิลำเนาของตัวเอง ก็คือการส่งเสริมกัน ในการถือศีลอดถือได้ตลอดพี่น้อง วันอารอฟะห์คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของกลางวันในรอบปี ค่ำคืนไลลาตุลกอดรคือค่ำคืนที่ดีที่สุดในรอบปี ถ้าหากว่าเราไม่แสวงหาความดีในวันวันนี้ในเดือนเดือนนี้พี่น้องครับปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ตักตวงความดี เราจะนึกเสียใจในภายหลังน้ำตาเช็ดหัวเขากูไม่น่าเลยตัวมั่มบางลามาบอกแล้ว ให้บวชวันอารอฟะห์ไม่ได้บวชตายเสียบางคน พลาดโอกาสแจ็คพอตพลาดโอกาสความดีพลาดโอกาสการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือประการแรกนะพี่น้องวันนี้พุธรับประชานุเคราะห์มา3 ชั่วโมงแล้ว มารุบมาพี่น้องกลัวกี่ไม่ทันกุตบะ ที่มัสยิดบานเนื้อซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยมเยือนที่นี่ด้วยพี่น้องกลัวว่าครั้งแรกก็เสียหายแล้วกลัวว่ากี่มาไม่ทันมาด้วยความหลกๆพี่น้องนะ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยพี่น้อง ดังนั้นประการแรกที่รวมนาซีฮะห์ในวันนี้ก็คือเชิญชวนพี่น้องเตรียมความพร้อมส่งเสริมกัน ให้เราถือศีลอดสุนัตในวันอารอฟะห์ เอาแต่พี่น้องวันเดียว นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับผู้ที่ทวินห้าเส้นทางที่จะไปสู่อัลลอฮ์ พี่น้องครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองพี่น้องครับซึ่งบ้านผมจัดเป็นกิจกรรมเช่นเดียวกัน บ้านผมจัดเป็นกิจกรรมนะครับ รวมพลังกุรบันบ้านบางลาปีนี้ได้เกือบ10 ตัวเฉือดกันหน้ามัสยิด นี่คือการทำให้วันรายาอีดิลอัฎฮานั้นมีชีวิตชีวา รายาอีดินอัฎฮานั้นพี่น้อง ไม่มีการทำกุรบันเหมือนวันรับปริญญาไม่มีญาติพี่น้องไปร่วมแสดงความยินดีหรือให้ดอกไม้ ให้กำลังใจ มันขาดไปพี่น้อง เราต้องส่งเสริมพี่น้อง ต้องพานึกกำลังกุรบัน เป็นสุนนะมุอักกะดะห์ ที่ไล่คนไล่ทันมีความพร้อมมีความสามารถไม่ค่อยจะแย่แซ่ในเรื่องนี้สุนัตครับตัวอิหมัม สุนัต ฟัรดูก็เราทำไม่หมดแล้วสุนัตแล้วสุนัตนี่แหละพี่น้อง ปกป้องคุ้มกันเราจากไฟนรกได้ นั่นคือการทำกุรบันต้องอย่าดูถูกว่าสุนัต ผมยกตัวอย่างเลยพี่น้องครับวันนี้เรายังไม่ต้องการใช้มันเรายังคิดว่ามันไม่มีขาอัลลอฮ์สุนัต ให้ความสำคัญน้อยผมเปรียบให้พี่น้องฟังไล่ครั้งไล่เวทีแล้วว่า เศษเล็กเศษ1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด เราเล่ว่าไม่มีขาตั้งอยู่ข้างบ้านเราไปค่ายหมดพี่น้อง จนว่าวันหนึ่งเราขาดเล็กอยู่ประมาณเม็ด2 เม็ดเราต้องไปซื้อเล็ก6 เม็ดมาเพื่อจะตัด2 เม็ดที่เราต้องการใช้ มีอยู่เลยเราไปค่ายอะพี่น้อง เขาบอกว่าเป็นเพื่อพี่น้องสุภาษิตว่าแกงจืดถึงจะรู้คุณเกลือ พี่น้องครับ เกลือไม่มีขาเคยกินเกลือเปล่าบังอ่ะไม่มีครับ กินหนังกินเกลือกินได้อะเติ้นกินเกลือมีไหมไม่มีแต่วันไหนที่แกงจืดแล้วนึกถึงคุณเกลือ วันไหนที่อิบาดะห์ในเรื่องของฟัรดูไม่พอเลยพี่น้องเดือดร้อนต้องไปหาสุนัต พ่อพลิกบัญชีไปหาสุนัต ก็ไม่ทำแล้วมีความสามารถแต่ไม่ทำแล้ว ผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถทำกุรบานแต่เขาไม่ทำมันผู้กุมชาเราะบอกว่ามักกะโร เป็นที่น่าเกลียดสำหรับเขาผู้นั้น ที่จะละเลย พี่น้องครับ เราจะรู้ได้เพื่อพี่น้อง ว่าเราเข้าค่ายที่จะทำกุรบัน ในวันรายาอีดินอัฎฮาเราและครอบครัวจะต้องไม่อดมือกินมือ ในวันตัชรีกเราจะต้องไม่อดมือกินมือ เงินที่เหลือจากภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นจากครอบครัวเหลือจากเสียค่าไฟ อย่าให้เขาตัดหม้อนะตัวมั่มเราไปทำกุรบันเขาตัดหม้ออะไรอยู่ในมือไม่ต้องพี่น้องถึงกันเนี่ยเขาตัดหม้อตัวไม่ต้องทำเลย อย่าทำนะพี่น้องนะซื้อชุดรายาให้เมียให้ลูกสักก้อนให้ลูกเมียได้กินได้ยิ้มในวันรายาอีดินอัฎฮาเหลือจากตรงนั้นแล้วพี่น้องเอาไปทำกุรบัน เพื่อแจกจ่ายให้กับบรรดาปาเกตมิสกิน นั่นพี่น้องศาสนาไม่ได้บังคับถึงขั้นว่าต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะ พี่น้องครับดังนั้น นี่คือซุนนะห์มุอักกะดะห์ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ นะผมจะใช้เวลาแค่ช่วงสั้นๆนะพี่น้องนี่10 กว่านาทีคิดว่าจะ15 นาทีนะหอมปากหอมคออินชาอัลลอฮ์คอยข้อท่านอิหมัมรอฟิกมาไหม นะวันนี้ให้ใจไม่ตัวทองแต่ได้พี่น้องรีบนะครับพี่น้องครับ กุรบันหรือว่าอุดฮียะห์ ในทางอิสติละห์ในทางวิชาการศาสนาพี่น้อง นะผมได้ไปค้นในกีตาบฟิกซีมัสฮับนะครับใน กีตาบเล่มนี้ได้บอกว่า อุดฮียะห์ ในด้านอิสติละห์นั้น มายุสบาฮูอานินนะอามิตะกรรุบันอิลัลลอฮิตะอาลาฟีอัยยามินนะฮรี นี่คือตะรีฟ นี่คือคำนิยาม ที่จะทำให้เรารู้จักคำว่าอุดฮียะห์ให้เรารู้จักคำว่าการทำกุรบันได้ลึกซึ้ง มากขึ้น นักวิชาการได้ให้คำนิยามว่า สัตว์สี่เท้าที่ถูกเชือดเพื่อความใกล้ชิดอัลลอฮ์ในวันอีดอีดินอัฎฮา นั่นพี่น้องนั่นคือสัตว์สี่เท้า ไก่ไม่ได้นะพี่น้องนะ เป็ดไม่ได้มานิงไม่ได้นะก็เชือดตอนทำอย่างอื่น มีไหมทัศนะมีครับเชือดไก่เชือดสัตว์สองเท้าแต่เป็นทัศนะที่อ่อนหลักฐาน นะพี่น้อง แต่ทัศนะที่แข็งก็คือสัตว์สี่เท้าได้แก่อูฐ วัวควาย แพะแกะ นั่นคือสัตว์สี่เท้า กิจกรรมการทำกุรบันพี่น้องครับ มันเป็นสิ่งที่ทำสืบทอดกันมา เราจะเห็นความสำคัญว่า ถ้าเป็นหะดีษเขาเรียกว่าหะดีษมุตาวาติร เป็นหะดีษที่มหาชนซอฮาบะห์รายงานกันล้นหลาม ซอฮาบะห์หลายคนจะรวมหัวกันขี้ฮอกใส่นบีเป็นไปไม่ได้นั่นเขาเรียกหะดีษมุตาวาติร เช่นเดียวกันพี่น้องครับการทำกุรบันนั้นถูกสืบสานกันมาพี่น้องนะ ที่เราได้ยินกันชัดๆก็คือในยุคของท่านนบีอิบรอฮิม อับราฮัม อะลัยฮิสสลาม ก่อนหน้านั้นพี่น้องครับลูกของนบีอาดัมกอเบลและฮาเบลก็เคยทำกุรบัน เพื่อพิสูจน์ว่ากุรบันของใครจะเป็นที่ตอบรับณที่อัลลอฮ์ พี่น้องครับ อันนี้คือที่ไปที่มาของมัน ดังนั้นเป็นการทำย่างยาวนานเป็นการทำย่างต่อเนื่องจนมาถึงยุคนี้ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติการทำกุรบันในปีที่2จากการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปยังมหานครมาดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์ พร้อมกับ บัญญัติการซะกาตในเรื่องของการละหมาดรายาทั้งสองด้วย พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลาย อายะห์อัลกุรอานสักอายะห์พี่น้องในวันนี้เพื่อให้เป็นหลักฐานบ่งชี้ถึงความสำคัญของการทำกุรบัน ผมอยากนำเสนอกับพี่น้องนะครับเป็นอายะห์อัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงดำรัสไว้ในซูเราะห์ฮัจญ์อายะห์ที่34 อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะลิกุลลิอุมมะตินญะอัลนามันซะกัลลิยัสกุรูอิสมัลลอฮ์ และสำหรับทุกๆประชาชาติ อัลลอฮ์บอกว่าทุกๆประชาชาติพี่น้อง ที่ผ่านมาทุกประชาชาติเราได้บัญญัติพิธีกรรมเชือดกุรบัน พี่น้องเลยพี่น้อง นี่อัลกุรอานพี่น้อง ไม่ใช่หะดีษถ้าหะดีษพี่น้องต้องไปแลซอฮีฮ์ละไหม ฮัสซันมาดออีฟไหมดออีฟญิดดันไหมมอฎอไหม หะดีษประเภทไหนกอรีบเราไปเลยหะดีษแต่นี่กุรอาน กุรอานบอกว่าทุกๆอุมมะห์ทุกๆประชาชาติเราได้บัญญัติพิธีกรรมการเชือดกุรบัน บัญญัติเพื่ออะไรพี่น้องครับ เพื่อเจ้านั้นได้กล่าวนามของอัลลอฮ์ ได้กล่าวนามของอัลลอฮ์ได้ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตาลาได้ให้เรามา11เดือนตั้งแต่มุฮัรรัมมา จนถึงซุลกอดะห์11เดือน เราได้กี่ล้าน ได้กี่แสนในบัญชีทำกุรบัน4,500ทำได้ไหม พี่น้องครับนั่นคือการพิสูจน์รักแท้ที่เรามีกับอัลลอฮ์พิสูจน์ความตักวาเลือดและเนื้ออัลลอฮ์ไม่ต้องการในการทำกุรบันสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการในการทำกุรบันคือความตักวาของพวกเจ้ามีไหมพี่น้อง ถ้ามีต้องทำให้พี่น้องส่งเสริมให้เกิดขึ้นให้มันทำให้เกิดขึ้น นะได้ความรักความสามัคคีได้แบ่งปันได้มีความ อ่อนโยน ระหว่างพี่น้อง มุสลิมด้วยกันพี่น้องครับนี่คือบัญญัติที่ให้ทำกุรบัน ให้เราสำนึกสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้เป็นปัจจัยยังชีพให้กับเรา นั่นคือการทำกุรบัน พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายสุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ผมไปเลยหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ความสำคัญของการทำกุรบันพี่น้องรู้ไหมว่าแม้ในยามเดินทางนบียังไม่พลาดการทำกุรบัน แสดงว่านบีทำกุรบันตลอดเลยพี่น้องนบีคนเหมือนอย่างนบีคนพันไหนคนจนเทียบกับคนกำมาลาได้ไหมไม่ได้เลยพี่น้องครับ คนกำมาลาไม่มีแล้วคนจนพี่น้อง แผ่นดินทอง แผ่นดินธุรกิจ แต่นบีเราเป็นคนจนแล้วใส่แกทำกุรบันได้พี่น้องชาวกำมาลาไม่ใช่คนจน พี่น้องต้องทำกุรบันให้ได้ พี่น้องครับนี่คือนบี ทำกุรบันแม้ว่าอยู่ในการเดินทางนี่คือความจริงใจนี่คือความชัดเจน จากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับวันนี้ก็ฝากเนื้อหาสาระของคุตบะห์ แก่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์ในโอกาสและวาระต่อไปเราคงจะได้พบกันอามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.